สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม แบงค์ยี่สิบบาทรัชกาลที่แปดหายากที่สุดนะครับ ตั้งแต่ผมดูมานะครับ เพิ่งมาเจอแบงค์ยี่สิบบาทรัชกาลที่แปดในคลิปนี้ แล้วก็มาเพิ่งเจอแบงค์สวยๆ เก็บอย่างดี ก็ใบนี้แหละครับ ทั้งหายาก ทั้งสวย ทั้งเก็บดี ทั้งเจอเป็นครั้งแรก นี่คือธนบัตร ยี่สิบบาทรัชกาลที่แปด พิมพ์อเมริกันสภาพใช้น้อยมาก ใช้น้อยมากก็คือ unused coin ยู เอ็น ซี เหรียญไม่ผ่านใช้ สวยๆ เดิมๆ ไม่ล้างราคาหมื่นบาทส่งฟรีค่ะ นะครับ อ่ะ เราจะมาให้ดูกัน กดถูกใจแล้ว ดูความคิดเห็นสิ โอเค อ่า โพสต์มา สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็คือเพิ่งโพสต์เนาะ เรามาดูกันครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ กดหยุดดูภาพเองได้เลย แคปภาพไปเลยจ้า เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ นี่ แคปภาพเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอารูปภาพมานั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ เวลาครบ ห้า วิผมก็จะเลื่อนนะครับ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ สี่ วิ ห้า วิ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ สี่ วิ ห้า วิ โอเคนะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูปให้เขาปริ้นลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้ไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิวๆก็ได้นะครับ อ่า หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ สี่ วิ ห้า วิ หนึ่ง วิ สอง วิ สาม วิ สี่ วิ ห้า วิ โอเคครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่กำลังดู YouTube ใต้ช่อง YouTube มันจะมีใต้คลิปวิดีโอจะมีช่อง YouTube รับซื้อเหรียญขายเหรียญอยู่ กดไปที่ช่อง YouTube มันจะมีให้เลือกหน้าหลักวิดีโอ playlist เลือกไปที่วิดีโอย้อนดูคลิปเหรียญโบราณต่างๆจากทั่วโลก สี่ร้อย กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊ก นี่ครับเพื่อนๆ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ครบสี่วิห้าวิผมก็จะเลื่อนนะครับ ช่องนี้เรารวบรวมเหรียญเก่าแบงก์เก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลกมาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกั๊กนะครับ และยังไม่พอแบงค์แท้ต้องทะลุแบบนี้ต้องส่องและเห็นทะลุแบบนี้นะครับส่องแสงนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าผมจะนำเหรียญที่เก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิมหายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับบายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับเอาใจคนดู ยูทูป ช่องผมนะ ให้ดูภาพสวยๆนะครับสวัสดีครับไปแล้วครับสามนาทีสี่สิบห้าวิเท่านั้นเองได้เนื้อเนื้อไม่มีน้ำจ้าช่องนี้ได้เห็นแบงค์นี้สวยๆครั้งแรกในช่อง YouTube ทั้งหมดผมก็เพิ่งเจอนะครับรีบเอามาลงให้แฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับนี่คือแบงค์ที่หายากที่สุดแบงค์ยี่สิบรอแปดครับผมครั้งแรกของช่อง YouTube